น้องจะมาตอบคอมเมนต์นี้เลยค่ะพี่ๆค่ะว่าแตกต่างกันยังไงใช่ไหมคะสำหรับใบเจียบางกับใบเจียหนาตัวนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวใบเจียบางตัวนี้นะคะ มีขนาดบางแค่สามมิลนะคะ ตัวนี้ขนาดสี่นิ้วบางสามมิลเท่านั้นเป็นยี่ห้อคินเน็ตแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้นะคะเป็นใบเจียหนานะคะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้ขนาดสี่นิ้วหนาหกมิลนะคะ เป็นยี่ห้อคีเน็ตเหมือนกัน ใบนี้จะมีความหนามากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะความแตกต่างเห็นได้ชัดเลย คือความบางกับความหนาของเขานะคะ แล้วก็ตัวเม็ดทรายของเขาแบบนี้เลยเห็นไหมคะพี่ๆตัวนี้นะคะเม็ดทรายจะมีความแตกต่างกัน ข้างล่างสามมิลข้างบนหกมิลนะคะ ตัวนี้ใช้เจียเหล็กเจียสแตนเลสเจียโลหะได้เลย ใส่กับเครื่องเจียลูกหมูที่มีขนาดสี่นิ้วได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ใช้งานง่ายมากใส่ง่ายมากๆนะคะ ตัวนี้น้องจะมีวงแหวนเหล็กไปให้ตรงกลางเป็นยี่ห้อคีนเน็ตเลยส่วนตัวนี้นะคะข้างล่างนะคะ เจียรอยเชื่อมที่ไม่นูนมาก ตัวสามมิลนะคะ ส่วนตัวหกมิลนะคะ ใช้เจียรอยเชื่อมที่นูนมากได้เลย หรือว่าเจียลดขนาดชิ้นงานได้เหมือนกันนะคะ น้องจะมีเป็นยกกล่องก็มีนะคะ หรือว่าหนึ่งใบน้องก็มี น้องแนะนำเป็นใบเจียหนาได้เลยนะคะ ตัวนี้เจียได้ดีมากๆ เจียได้ดีทั้งสองแบบเลยนะคะ ตัวเม็ดทรายแบบว่าเม็ดทรายข้างบนนะคะ จะเยอะกว่านะพี่ๆค่ะ เห็นได้ชัดมากๆเลยพี่ๆรีบกดในตะกร้าได้เลยนะคะ